สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้อัปเดตตู้ตัวละครใหม่เข้ามานะครับผม นั่นก็คือตู้ตัวละครของ โคฮารุนะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยว่าน้องน่ารักมากๆนะครับโคฮารุนะ เป็นตัวละครสาย support ที่ heal เพื่อนได้แรงมากในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้ไม่ได้แย่เลยนะครับผม ปกติตัวละครพวก heal เพื่อนเนี่ยจะเป็นประเภท support มากกว่าสักส่วนใหญ่นะครับผมแต่นี่เป็น striker เป็น striker ที่สามารถ heal เพื่อนได้ดังนั้นมันเลยเก่งนะครับผมกับโคฮารุนะ แล้วก็ตู้เพิ่ม rate ของอีฟูมิก็ เอามาทำไมอะ อ่ะอีฟูมิดียังไงอีฟูมิดีตรงที่สามารถดึงดูดศัตรูได้ให้ไปตีตัวนกอ้วนของเธอนะครับผมก็ ตัวล่ออะตัวล่อศัตรูให้ตี เฉยเฉยเฉยๆมาก ดังนั้นผมเลยคิดว่าผมจะมาจัดโคฮารุเนี่ยสัก เท่าไหร่วะ ผมมีได้กี่ multi แปดพันสี่ร้อยเพชรปะใช่เจ็ด multi เอ้ย แปด multi เลยดีกว่าเก้าพันหกร้อยเพชรได้แปด multi นะครับผม แต่ไอเกมเวนเนี่ย แม่งไม่เคยให้ผมสามดาวผมตั้งนานแล้ว ผมเปิดไปมันก็ให้สามดาวตัวละครซ้ำผมมา คือแม่งแกล้งผมมากเลยเกมเนี่ยกลั่นแกล้งผมมาหลายรอบแล้วนะ ถ้าคลิปนี้ยังจะเกลืออีกเนี่ย ก็บอกให้รู้ไว้นะครับผมว่าเกมมึงเกลือมาก โอเค เพื่อไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เรามาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม มา let's go โคฮารุจะออกไม่ออกก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมแม่งจะให้หรือไม่ให้
Wow.
Damn nice เอาว่ะ multi แรกก็มาแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ถ้ามึงให้ฮารุผมมาอีกเนี่ย ผมด่าแน่
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
สองตัว
黒見セリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、
ผมถามจริงเกม
真面目にやってよね。
ต้องให้ผมด่าก่อนใช่ไหม ว่าเกมมึงกาก แล้วมึงถึงจะให้ตัวละครดีๆผมมา ได้ งั้นทุกๆคลิปต่อจากนี้ผมจะด่าเกมนี้ทุกครั้งที่เปิดกาชานะครับผม
はただいま。
ถ้ามันจะให้ตัวละครดีอย่างนี้กับผมมานะ ผมจะด่าแม่งทุกคลิปเลย เข้าใจไหม
夢かと思った。
อ่าซึบากิก็ดีนะ เอามา เอามา เอามามาเพิ่มดาว
自警団任務の延長ですね。じゃーん、ついに登場。
มา ต่อไปคือสามดาวตัวแรกนะครับผม
ミレニアム
ตัวอะไรเอ่ย
こ
โคฮารุเลยหรือเปล่า
至らない話題 で すが、
What the fuck?
よろしくお願いします。
What the fuck? ฮัลโหล อิฟูมิ นี่ไม่ใช่ตู้เพิ่ม rate ตัวละครเธอ นี่คือตู้เพิ่ม rate โคฮาคุโคฮารุ เธอมันเป็นอีกตู้หนึ่งแล้วเธอออกตู้โคฮารุได้ยังไง อิฟูมิ อะไรครับเนี่ย
違う。言っとくけど、他に長くいるつもりはないから。
ไอ้เหี้ย อย่างวะ โอเค
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย capture โอ้ย เอาอีกสักรูปไหมเอาอีกสักรูปเอามามา โคตรขำอะอะไรวะกูถามจริง สงสัยน่าจะโดนผมด่าไปจนแม่งแบบ โอเคกูให้มึงก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้มาตั้งสองตัวเลยให้มาทั้งคู่ที่แม่งเพิ่ม rate ทั้งคู่เลย <laughs> โอ้ยตายแล้วเกม โอเคก็ขอบคุณสำหรับโคฮารุกับอิฟูมิแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวต้องไปเพิ่มความสัมพันธ์รถซะแล้วสิ <laughs> ใครจะไปคิดว่าคลิปนี้ไม่จะจบเลยที่ปกติแรกวะเนี่ย โอ้โห โอเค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  เพชรที่เหลือก็เก็บไว้เลยนะครับผมผมไม่เปิดแล้วนะฮะ ถ้ามึงจะให้ผมมาทั้งคู่อย่างนี้นะ <laughs> โอเค ไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ <laughs> ก็นี่จะเป็นสาย support โดยที่แท้จริงเลยนะครับผมแบบเนี่ยรักษารักษารักษา ก็คือตัวละครที่เป็นประเภท support ที่เหลือเนี่ยก็คือ ให้มึงเป็นตัวทำ damage ได้เลยนะตัว special พวกนี้เนี่ยก็ใส่แบบใส่บิฮิบิกิมาชิโร่ไปเลยก็ได้เนี่ยจะได้ไม่ต้องมีตัว heal ใน special นะครับผม เซรีน่าก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะหลังจากนี้เพราะว่ามีโคฮารุมาแทนที่ ก็แบบโอเคโอเคโอเคเกมแม่งใจดีว่ะวันนี้ หลังจากเกลือมาหลายเดือนก็หายเกลือสักทีนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ